อ้าวเลยครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะอยู่กับเราในเกม Minecraft นี่เอง <laughs> ก็ขอโทษทีนะที่พูดคำว่าครับมันคือมันหลุดปากอะ วันนี้จะทำอะไรดีนะ ทำอะไรกันดีวะ ที่ มีเนี่ยกับฉันจะหรือเปล่า เย้ เราจะไปตัดไม้กันที่อื่น เพื่อเริ่มชีวิตใหม่ เจอชีวิตใหม่อู้ตกกับตกน้ำอาจารย์ โอเค หวังว่าน่าจะมีอะไรให้เล่นนะ เอ้า ไหนบอกว่าไม่มีสายว่าไม่มีสายอยู่แถวนี้ ขอเราเล่นเราเล่นก็คือกดแล้วอะกดแล้ว กดไปนิดนึงเอา ซิ ชิปหาย โอ้โห what the อ้าวมิกกี้มันทำอะไร อ๋อผมมาหาเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับก็ชื่อว่ามิกกี้ อีกคนก็ชื่อมิกกี้ อีกคนก็ชื่อมิกกี้มิกกี้มิกกี้ครับ รู้สึกว่า โลกใบนี้มันไม่มีอะไรเลยอะ มันอะไรอะเขาเรียกว่าอะไร มันแบบแปลกๆอะตรงนั้นก็หายไปแล้วอะ ก็อย่าบอกนะมันแค่ครึ่งเนี้ย โอ้พระเจ้า อยากจะบ้าตาย เนี่ยจะมีอะไรให้ตัดเลยนะเนี่ย ดูดิ What the fuck น่าจะมีอะไรให้เริ่มใหม่นะเนี่ย น่าจะ เฮ้ย เฮ้ยมันไม่มีอะไรให้แล้วอะ ขอโทษทีนะ โอ้โหกระตุกอีกแล้วเหรอ เออครับเชิญนะครับ มาครับอ๋อหาเรื่อง เคยทำอะไรให้มึงอะโอ้โหถึงกับพูดว่ามึงเลยเหรอ โอ้ใช่ไหม เอ่ม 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 อืมอยู่ได้เอาไปว่ายน้ำเลยนะ จ้าดีดาดีดา โอ้พระเจ้าเราว่า ตายแม่งก็ยังดีนะ อ๋อนี่ไงลืมไปว่าจะตัดตรงนี้ เกะกะว่ะ เกะกะชิบหาย ฮะ อะไรวะ ทำไมคนประเทศนี้ทำไมถึงโหดร้ายขึ้นเรื่อยๆสงสัยก็ต้องผลิต ผลิตภัณฑ์ เพื่อความฉลาด ของคนไทย <laughs> คนละเรื่อง เรื่องกันเนาะ โน รู้สึกว่ามันจะจบฮาร์กแล้วอะ อยากแบบ ทำแค่10พอไหม ทำแค่10มันโหดร้ายไปอะ สงสัยไม่ใช่เราต้องไปในนรกดีกว่า ลืมไปดีกว่า
ก็ออกตามหาโทรศัพท์ มานานครึ่งชั่วโมงโทรศัพท์มือถือ iPhone 7 Plus ราคาประมาณ 30,000 ลืมทำหายอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อ ทีนี้ติดต่อไปครับปรากฏมีคนเก็บได้ก็อยากจะขอรับคืนปลายทางเขาบอกว่าขอ 5,000 ก็ต่อรองว่าจะให้1,000แต่สายฝนบอกว่าจะเอา 5,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะก็เลยต้องขอความช่วยเหลือจากทางตำรวจ จริงๆไม่ได้อยากจะเอาเรื่องกับคนเก็บได้นะครับ
โอเคตอนนี้จะต้องตัดไม้ให้
แล้วก็ตอนนี้เธอก็กำลังท้องอยู่ไม่อยากจะมีเรื่องกับใคร ก็ปรากฏมันก็ตกลงกันไม่ได้อย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะเดี๋ยวลองฟังเสียงของเจ้าของโทรศัพท์นะครับ
ก็จะต้องมีอะไรให้ทำบ้างดิ จำได้อยู่ว่าเคยเลือดมาครับมาแล้วก็ หาของโคตรเยอะ ทำไมวะทำไมมีการอัปเดตเรื่อยๆมันชอบแบบ อะไรอ่ะ ทำไมนะทำไม มันก็จะมีอะไรให้ทำบ้างสิ แล้วสินะก็จะตัดไม้ไป ไม่เอาไม่เอาตอนใหญ่ เดี๋ยวจะใช้เวลานาน ต้องมีอะไรให้ทำบ้างดิ คิดแป๊บนะคิดแป๊บคิดจะอ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับที่สุดแล้วทางเจ้าหน้าที่ก็ต้อง
ไอเดียปิ๊งขึ้นมาเลย ทำฟางข้าว
ดำเนินการนะครับประสานผู้บังคับการตำรวจเพื่อที่จะเอาโทรศัพท์มือถือคืนให้กับเจ้าของครับ
เดี๋ยวยังทำฟางข้าวไปเรียบร้อย เลี้ยงสัตว์โอ้โหโถเอ้ย
คือเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่าตามกฎหมายนะครับฝ่ายของคนที่เก็บได้เนี่ยมีหน้าที่
เหมือนโง่จังวะ เขาบอกโง่พี่ครับพี่โง่ตั้งแต่เกิดแล้วครับ
ต้องส่งคืนให้กับเจ้าของทรัพย์สินครับ
เอาเหรอพี่โง่ตั้งแต่เกิดแล้วอ๋อเข้าใจเข้าใจ
เพราะถือว่า ทางเจ้าของทรัพย์สินเขายังไม่ได้สละการครอบครองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปขี้ตู่ไปเอาเป็นของตัวเอง
นี่
แล้วก็ทำว่าทรัพย์สินจะไปเอาเงินเขาจาก
โตได้ยังนะ
5,000 บาท
จับสัตว์มาเลี้ยง
อันนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าเรื่องนี้ส่งคืนไปแล้วก็
ไม่ได้ครับพี่ผมยังไม่พร้อมเลย
ให้กับ
ไม่พร้อมเลยไม่พร้อมจะตาย
ตำรวจนะครับในการที่จะตามหาตัวเจ้าของมา
คนละเรื่องแล้วมั้งเนี่ย
รับทรัพย์สินคืนต่อไป ตามหลักกฎหมายเนี่ยต้องส่งคืน เพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยนะครับ อาจจะเจอข้อหาลักทรัพย์ได้นะฮะเขายังไม่ได้สละการครอบครองเลย
ทำอันนี้อันนี้ อุด
คือถ้าเกิดส่งคืนแล้วตามเจ้าของไม่เจอจริงๆนะก็ว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะมันมี
อุด อุด ทำผิด ผิดผิดผิด
เรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการให้สินบนรางวัลกันอยู่
โอเค
คนที่เก็บของหายได้ก็
ชึบชึบโอเค
ตามหลักเกณฑ์ตามกฎหมายนะครับ แต่อย่างนี้ไม่ได้ฮะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะก็จะทำอะไรเนี่ยคิดแป๊บหนึ่ง
อันนี้ผิดกฎหมายนะ
งั้นสัตว์ตรงนี้ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอ้อันนี้แหละ
ซึ่งกันและกันแล้วก็ต้อง เขาเรียกว่าแบ่งปันความช่วยเหลือกันหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่
โอเค
โลกออนไลน์
หนึ่ง สอง โอเคหนึ่ง สอง
เรื่องราวของเด็กคนหนึ่งครับชื่อว่า
12อัน
เด็กหญิงวัย2
ทำ
ป่วยฮะ ป่วยเป็นโรคที่เรียกว่าเป็นกันยากแต่ว่าเธอนั้น
จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ
ไหลออกไม่หยุด
ออกไป
เรียกว่าโรค
จึ๊บ จึ๊บ
เลือดออกง่ายแต่ว่าหยุดยากครับโดยน้องมีอาการ เลือดออกที่สะดือตั้งแต่แรกคลอดเลยนะครับจนมาถึงปัจจุบันอายุ2 ขวบก็มีอาการเลือดไหลออกมาทางปากทางจมูก
โอเคเนาะ
รักษา
เดี๋ยวคิดอะไรออกถึงจะอีกเยอะเลยอะ
เข้าไปประมาณ2
เราอาจจะมี
เพื่อให้เลือดหยุดไหลและก็ต้องไปหาหมอทุกๆ
โอเคเนาะ
เรื่องนี้
ตรงนั้นก็จะเป็น
หลายคนก็เข้ามาให้กำลังใจ
โอเค โอเค
แบ่งปันความช่วยเหลือด้วยการโอนเงิน
แค่นี้ก่อน
นะครับจนกระทั่งแฟนเพจ
โอเคแค่นี้พอเนาะ
แชร์เรื่องราวนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
เอาไว้เพื่ออะไร
มาครับก็ได้รับข้อมูล
ถามจริงเอาไว้เพื่ออะไรวะ
เล่าให้ฟังบอกว่าน้องของขวัญนะครับ
แตกแป๊บ
เกิดเมื่อวันที่2กุมภาพันธ์
อือหือไม่อิ่ม
ตอนที่คลอดออกมา
ไม่อิ่ม
เลือดออกที่สะดือและ
ต้องกินอีกทีแอปเปิ้ลไม่เคยเห็นกินเลยนะ
โรคขาด factor 7น้องนอนโรงพยาบาลอยู่3 เดือน
โอเคเนาะ
ภาวะเลือดออกในท้องต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ พอผ่านไปประมาณเกือบ4 เดือนน้องก็ได้กลับบ้านแล้วหมอก็
ชุบชุบอ่ะ
เพื่อไปให้
เข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านเรียนค่ะ
มาแล้วเพื่อยื่นเรื่องขอรักษา
นี่ไง
หมอก็บอกว่าโรคนี้รักษาไม่หายครับ ต้องฉีด
ตายไง งานเล่น
หายไอ้ที่ฉีดเนี่ยเพื่อประคองให้เลือดมันหยุดไหล
อื้อหือ
น้องก็มีภาวะเลือดไหลออกมาโดยตลอด
โอ้โหต้นไม้เยอะมากเลย
ปากทางจมูก
ต้องทำความสะอาดหน่อยละ
นี่ทางคุณแม่เองก็พยายามที่จะขอความช่วยเหลือไปยังสื่อต่างๆ เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่า
นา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 
ที่จะรักษาน้อง
เราเป็นอนุบาล นั่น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 
โรงพยาบาลรามานะครับ ก็
นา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  วันนี้เราจะไปนอนนะ
นะฮะไม่มี
รู้สึกว่ามันเอาไว้คันหัว เอาจะเปลี่ยนให้ลาเล่นบ้างเลย
สองคน
เออใช่เราต้องไปติดไฟดีกว่า
พ่อเนี่ยก็ทิ้งไปนะครับ
ติดไฟไปติดไฟที่ใกล้ๆหน่อย
ขายของอยู่ทาง Facebook
ติดไฟตรงนี้
เงินหารายได้คนเดียว แต่ว่าก็ไม่เพียง พอครับจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีหน่วยงานอะไรเข้ามาช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่หลายคนก็เห็นอกเห็นใจ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย แชะ
เพราะบางทีน้องก็มีเลือดออกมาหยุดยากด้วยนะครับ เคยมี คุณบินบรรลือฤทธิ์นะเคยมาหาตอนที่คลอดน้องใหม่ๆแล้วก็ช่วยเหลือในเบื้องต้นมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ
อืมจริงๆนั่นจำได้อยู่นะ เพราะว่าแถวๆนี้มันมี
ค่าใช้จ่ายต่างๆ เกิดขึ้นทั้งค่าใช้จ่ายในการเดินทางค่ารักษานะครับ
พวกดอกไม้อยู่อ่ะ
ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่
เออแถวนี้ก็มัน
ตอนนี้ชาวเน็ตให้กำลังใจคุณแม่นะครับ
แถวนี้ไม่ ต้องว่ายน้ำไปก็ได้มั้งเนี่ย
ซึ่ง คุณแม่นี่นะครับก็คือคุณแม่
มันน่าจะ
สิริเพ็ญสร้อยเสนานะครับ คุณแม่เองก็ตอนนี้ได้รับความช่วยเหลือจากโลกออนไลน์ค่อนข้างจะพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ในโลกออนไลน์มีการแชร์ข้อมูลนี้กันไปเยอะทีเดียวภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้คือมีคนเข้าไปบริจาคเงินช่วยเหลือนะครับ
อุ๊ยตกใจตกใจนึกว่า ABC มันจะทำงานกันใหม่ พี่จะสร้างเซิร์ฟมาแล้วก็ใช้ชีวิตใหม่เนาะ แก โอ้ยอย่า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 แกฆ่าน้องฉันฉันจะฆ่าแกมาดิมาดิ
ตัวเลขคนละน้อยครับ นี่ก็เป็นข้อมูลที่ ทางตัวแชร์ข่าวนำมาบอกต่อให้กับคุณผู้ชมนะครับ
อุ๊ด
นี่เป็นเรื่องราวที่เราก็ส่งกำลังใจไปให้แล้วกัน เดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมาติดตามบรรจงลงข่าวกันต่อสักครู่ครับ
ฮ่า ไปตายเว้ย อุ๊ยกระตุก เดี๋ยวจะ